สวัสดีค่ะ VATA AIR COMPRESSOR นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาชมผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรานะคะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวปั๊มลมนะคะ เป็นรุ่น Double Screw นะคะ CCV ยี่สิบสองขีดเจ็ด ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็คือจะเป็น สามสิบ แรงม้านะคะ ตัวนี้จะเป็น Double Screw ค่ะ เป็นปั๊มลมนะคะที่มีสกรูสองชุดนะคะ อยู่ในตัวเดียวกัน แล้วก็เป็นมอเตอร์ magnet magnet motor เป็นมอเตอร์ที่ไร้ระบบลูกปืนนะคะ เป็นแม่เหล็กถาวรด้วยค่ะ และมีอินเวอร์เตอร์ควบคุมนะคะ จะช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงาน รับรองว่าประหยัดพลังงานเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะ งั้นเรามาดูตัวต่อไปเลยค่ะ
วัด flow rate ครับ อัตราการไหล อัตราการทำลมของปั๊มลมครับ และก็จะวัดกระแสไฟเช็คค่าไฟได้ครับ ว่า ว่ากินไฟเท่าไหร่ เป็นหน่วยค่าไฟเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ก็คือว่าตัวนี้นะคะ เราก็สามารถนำเครื่องตัวนี้วัดโฟนะคะ เข้าไปวัดโฟปั๊มลมเก่าของคุณลูกค้าได้เลยว่า ตอนนี้ลูกค้าอาจจะใช้ปั๊มลม สามสิบ แรงม้าอยู่ ก็จะวัดได้เลยว่าตอนนี้ปั๊มลมของลูกค้าเนี่ยทำลมได้เท่าไหร่ กินกระแสไฟได้เท่าไหร่แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมาใช้ของปั๊มลมเราเนี่ย
ใช่
ปั๊มลมเราเนี่ยทำลมได้เท่าไหร่ กินไฟได้เท่าไหร่ แล้วเปรียบเทียบของการประหยัดไฟได้เลยใช่ไหมคะว่า
ใช่ครับ
จะประหยัดได้เท่าไหร่แล้วกี่ปีถึงจะคืนทุนใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นการเดินท่อแบบ
อลูมิเนียมอัลลอย
มันมีข้อดียังไงบ้างคะตัวนี้
น้ำหนักเบาครับ และก็ทนทานครับ ไม่เกิดสนิม
ไม่เกิดสนิมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ตัวนี้ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวชุดถังลมค่ะ ถังลมของเราเนี่ยก็จะเป็นถังลมนะคะที่ผลิตในไทย มีใบ cer ให้ทุกใบค่ะ ตอนนี้จะเป็นขนาด หนึ่งพัน ลิตรนะคะ ซึ่งจะเหมาะสมกับปั๊มลมนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบ แรงม้าขึ้นไปเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะ ตัวนี้จะเป็น line filter นะคะ ซึ่ง line filter ต้องติดยังไงอะคะ ตัวไหนต้องอยู่ก่อน
จะเป็นตัวหยาบครับ ตัวตัว T อยู่ก่อนครับ ก็จะเป็นหนึ่งไมครอน ตัวหยาบหนึ่งไมครอน
อ๋อแล้วก็อันนี้จะอยู่ จะออกจากปั๊มลมมาก็จะเป็นตัวหยาบก่อนนะคะแล้วก็มี
ใช่ครับ
air dryer แล้วก็ออกจาก air dryer ก็จะเป็นตัวละเอียด ละเอียดก็คือ
ตัวละเอียด
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมครอน ตัวนี้มันจะเป็น
ใช่
auto drain แบบ zero loss มันมีความพิเศษยังไงคะ
มันจะเวลาเดนมันจะใช้การผลักน้ำออกมาครับ มันจะไม่ค่อยสูญเสียลมครับ
อ๋อ ก็คือถ้าเป็น auto drain แบบที่ เราเคยใช้อยู่มันจะเป็นลูกลอยใช่ไหมคะซึ่ง auto drain ลูกลอยเนี่ยมันจะใช้ลมในการผลักน้ำออกมา
ครับ
ซึ่งจะทำให้เกิดการสูญเสียลมนะคะ
ใช่ ใช่
หรือจะเป็น timer drain timer drain ที่เป็นไฟฟ้า เป็นการตั้งเวลาแล้วก็เอ่อ drain น้ำออกมา อันนั้นก็จะใช้ลมนะคะ ในการ drain น้ำออกมา ซึ่งมันจะทำให้เกิดการสูญเสียลมค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น auto drain แบบ zero loss เนี่ยจะไม่ทำให้เกิดการสูญเสียลมในการ drain น้ำนะคะ ส่วน Air Dryer ของเรานะคะ มีข้อดียังไงคะ มี after cooler ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับมี after cooler ระบายความร้อนครับ
ใช่ค่ะ auto ตัวขอโทษค่ะ Air Dryer ของเรานะคะ ก็จะมีตัว after cooler นะคะ เป็นการระบายความร้อนก่อนนะคะ ลมที่เข้ามาค่ะ จะมีระบายความร้อนก่อนแล้วค่อยด้วย after cooler แล้วค่อยอทำความเย็นแล้วก็ค่อยออกไปนะคะทำให้ตัว Air Dryer เนี่ยจะมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น เพราะว่ามีตัว after cooler ด้วยนะคะ อันนี้
แล้วก็มีระบบ drain ด้วย timer drain ด้วยครับ
อ๋อ มีระบบ drain ด้วย timer drain ด้วยนะคะอ่าตัวนี้มันคืออะไรเอ่ย
ตอนนี้ก็เป็นเครื่องวัดวัด flow rate เหมือนกันครับ
อ๋อหมายถึงว่าเราจะวัด
ใช่ครับ
flow rate ได้ว่า
ใช่ครับว่าเวลาใช้งานจริง
ใช้เท่าไหร่
ใช้เท่าไหร่ครับที่ลูกค้าใช้งานจริงใช่ครับ
อ๋อ
ส่วนตัวตัวนู้นก็จะเป็นตัวว่าเครื่องทำ flow rate ได้เท่าไหร่ใช่วัด
วัดประสิทธิภาพของตัวปั๊มลมนะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องวัด
ใช่
flow ที่เป็นเครื่องวัด flow คือการใช้งานจริงของลูกค้า ว่าตอนนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยใช้ลมจริง ๆ แล้วเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะว่าการใช้ลมของลูกค้าบางทีนะคะ ลูกค้าใช้ปั๊มลม สามสิบ แรงม้า แต่ว่าการใช้งานอาจจะใช้ สามสิบ แรงม้าเต็มๆเลย ก็คือโหลดร้อยนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ หรือบางท่านอาจจะใช้ สามสิบ แรงม้า แต่จริงๆแล้วใช้ลมแค่สิบ แรงม้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นการวัดประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นการวัดการใช้ลมของลูกค้าไปในตัวด้วย ลูกค้าก็จะได้รู้ว่าตอนนี้แล้วเนี่ยปั๊มลมเราเหมาะสมกับการใช้งานที่โรงงานเราหรือไม่ ยังไงนะคะก็รบกวนขอฝาก VATA AIR COMPRESSOR ไว้ด้วยนะคะ หากลูกค้านะคะต้องการให้เรานะคะ เข้าไปวัดประสิทธิภาพปั๊มลม หรือว่าเข้าไปวัด flow การใช้งานจริง หรือต้องการให้เรานะคะทำข้อเปรียบเทียบในการเปลี่ยนปั๊มลมนะคะ ว่าจะได้ประสิทธิภาพมากขึ้นยังไง แล้วก็กี่ปีถึงจะคืนทุนนะคะ เพราะว่าเรามีทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็มีทีมช่างที่มีคุณภาพเข้าไปดูแลให้ค่ะ สวัสดีค่ะ